สวัสดีครับนี่คือ Samsung wave 1นะครับ bada 2.0 ลงเรียบร้อยแล้วนะครับหน้าตา เดี๋ยวรอโฟกัสกล้องนิดนึง คล้ายๆ Android นะมี notification หมายถึงว่าลงมาปิดเปิด Wi-Fi พวกนี้ได้ นะครับ หน้าจอก็ แจ่มนะครับมีเลือกโฟลเดอร์ได้ด้วย นะครับ นี่ สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาชัดเจนก็คือตัว widget หน้าจอ ตัวนี้ เป็น widget ที่อยู่หน้า home แล้วมันสามารถเลือกคนโทรด่วนได้ นี่ไม่มีรายชื่อ ในซิมนะ ตัวพวกนี้ปิดเปิดได้ด้วยนะครับ ก็ เลือก widget ที่ต้องการใช้งาน นี่เปิด นะครับมาแล้ว พวก ฟังก์ชันแอปเนี่ยเร็วคล้ายๆ Android นะครับ ก็เป็นแอปพื้นฐาน Samsung ทั่วไป มี YouTube ในวิดีโอ นะครับ Music กล้อง อินเทอร์เน็ตเร็วขึ้นนะครับเท่าที่ลองเล่นดู เดี๋ยวดูภาพวิดีโอ ดู อวตาร ครับ หน้าลักษณะของ
You Jake Sully?
หน้าวิดีโอนี่เปลี่ยนแปลงไปแต่เสียงดีจริงๆสี สดนี่
I'd like to talk to you about a fresh start on a new world.
เทียบกับ Nexus นี่ต่างกัน สีสดกว่า Nexus เยอะนะ ครับ
You'd be making a difference.
หน้าจอเล็กกว่าด้วย
I became a Marine for the hardship. I told myself I can pass any test a man can pass. All I ever wanted was a single thing worth fighting for.
กล้องที่ ถ่าย ตรงนี้ มัน ซูมไม่ค่อยชัดภาพวิดีโอ
You are not in Kansas anymore.
เวลาเลื่อนภาพวิดีโอ เร็ว
And an
All this is your fault.
I need your help. Outstanding.
Haven't gotten lost in the woods, have you?
They forget what team you're playing for.
เสียงดังดีนะครับ
The strong prey on the weak.
สิ่งที่เพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งที่อยากให้เห็นคือเมื่อกดค้างตัว Home เนี่ย มันจะขึ้นเป็น multitasking หรือว่า มันจะสามารถจ้ำกระโดดไป เดี๋ยวลองเปิดเมนูให้ดูนะครับ พอเราเปิด YouTube แล้วกลับมา แล้วก็ไปเปิดหน้า ของวิดีโอนะครับ กลับกดปุ่ม Home Multitasking ก็คือการที่เรา เล่นฟังก์ชันอะไรค้างไว้อยู่นะครับ เราก็ กลับมา เปิดได้อย่างรวดเร็ว ยกตัวอย่าง นะครับอันนี้ไม่ได้ต่อ Wi-Fi นี่กดค้างไว้ ก็กลับไปแกลเลอรี่เพื่อรูปภาพมันก็มาเลยนะครับ กดค้างไว้ต้องการกลับไปวิดีโอก็มา หรือต้องการปิด แอปตัวนั้นก็ปิดจะปิดทั้งหมดก็ได้นี่ นะครับ คือตัว bada 2.0 ที่มีความแตกต่าง นั่นก็เร็วเร็วขึ้นเยอะนะครับ อินเทอร์เน็ตนี้เร็วขึ้น แล้วก็ จอชัด ด้านหลังทำจากพวกโลหะแข็งแรงนะครับ ชัดลัดเร็วนะ แอปต้องไปโหลดใน Samsung Gear นะครับต่อให้ ต่อเข้าคอมแล้วก็ นี่ได้เลย มีตัว Chat On ด้วยแชทสำหรับ Samsung เหมือน โปรแกรม WhatsApp นะครับ จอชัดสดใส ก็ ขอจบแค่นี้ก่อนฮะสำหรับ bada 2.0 ขอบคุณครับ